คนอยากรู้ไหมเราจะทํายังไงให้เราขาขึ er. holm, ้นตลอดไปคุรอรู้จักอันิพระอีกแล้วทุกคนอันิพระอีกแล้วนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดเราอยากเป็นมนุษย์ขาขึ้นไม่ใช่ลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นเป็นมนุษย์ขาขึ้นนะคะถ้ามันจะย่อก็ย่อนิดหน่อยแล้วก็ขึ้นย่อนิดหน่อยแล้วก็ขึ้นแต่อย่าเป็นมนุษย์ขาลงเขาบอกว่าเวลาเราอะค่ะตื่นขึ้นมานะคะเวลาเราตื่นขึ้นมาทุกคน สมมติว่าเราอะแฮ็กจิตเองเรียบร้อยแล้วจูนจิตเรียบร้อยแล้วฉันเป็นคนเก่งคนสวยและรวย,ยมากฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญครับจุนพระพุทธศาสานาฉันคือฉันดูดเงินได้ทุกวันเงินเข้าฉันทุกวินาทีฉันเป็นมหาเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านอะไรก็ได้ที่คุณปรารถนาเขาบอกว่าหลังจากที่เราลุกขึ้นมาเราสวดมนต์อะไรเสร็จมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องทําทุกวันแล้วทําจากวันนี้เป็นต้นไปเฮ้ยคุณครูก็จะเริ่มทําพร้อมคุณนี้แหละนะคะหลังจากที่คุณนึกขึ้นได้ก็ได้นะคะ ขอเป็นตอนเช้าเนาะตื่นขึ้นมาตอนเช้านะคะอย่าให้เลยเช้าให้คุณนะคะพนมมือนะคะตร,ตรงไหนก็ได้ที่คุณนึกขึ้นได้แล้วบอกว่าข้าพระเจ้าชื่อนายกนางขออะไรเงี้ยค่ะบอกชื่อนามสกุลข้าพระเจ้าขออนุโมทนาสาธุในทุกบุญในทุกภพทุกชาติของทุกคนในโลกใบนี้สาธุทุกคนครูก็เพิ่งรู้นะคะให้เรา อนุโมทนาสาธุบุญนะคะในทุกบุญในทุกภพทุกชาติของคนบนโลกใบนี้โอ้โหทุกคนเขาบอกว่าทำแบบนี้ก็ได้แล้วชีวิตจะขาขึ้นนี่ค่ะเป็นเคล็ดลับที่ไม่รับแล้ะเอามาบอกมาจากพระนะคะที่ท่านบอกว่าการที่เราค่ะจะได้บุญอนุตื่นมารับบุญเลยแล้วเราจะมีแต่เรื่องโชคดีมีแต่ข่าวดี อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่เราเคยสร้างบาปไว้หรืออะไรก็ตามนะคะทุกคนจะค่อยๆจะช่ยค่อยบางเบาไม่หายไปนะคะแต่เขาจะตามบุญเราไม่ทันยิ่งเราอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนนะคุณคิดดูสิบางคนทําบุญเป็นล้านบางคนทําบุญแบบสร้างวัดสร้างวาสร้างวิหารบางคนทําบุญแบบกับ พระธาตุอย่างเงี้ยทุกคนคุณคิดดูนะเราแค่มีหน้าที่อนุโมทนาสาธุบุญโดยไม่รู้หรอกว่าบุญของใครรู้แค่ว่าเป็นบุญของคนบนโลกใบนี้ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกบุญของทุกคนของทุกภพทุกชาติของทุกคนบนโลกใบนี้โอ้ยส,ส,สาธุสาธุสาธุครูพูดครูยังขนลุกเลยทุกคนนะมีครูบาอาจารย์มาชี้ทางจากนี้ไปเราก็จะพุ่งทะยานยานยานเดคะ่ะ ใครที่เขาเชื่อทุกคนนั่นคือบุญของเขาใครไม่เชื่อใครไม่ทําไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยจําไหมนะคะอย่าเสียใจเมื่อคุณให้อะไรเขาไปแล้วเขาว่าเขาด่าเขาไม่เอาผู้ให้ได้รับบุญเต็มๆผู้รับจะรับไม่รับไม่เกี่ยวกับเราจําเอาไว้นะทุกคนทํใไมครูถึงไม่เสียใจเวลาคุณไลฟ์แล้วมีคนฟังหรือไม่มีคนฟังมีคนเชื่อหรือไม่มีคนเชื่อไม่ใช่หน้าที่ครูที่จะตามไปเสียใจว่าทําไมไม่ทาตามฉันทำไมไม่เชื่อฉันหน้าที่ของครูคือให้อย่างเดียว คุณคะนี่คือหน้าที่ของครูให้แล้วมีความสุขเบิกบานหน้าอิ่มบุญใครได้อะไรจากสิ่งที่ครูบอกไปก็ลองเอาไปทำถ้าคิดว่าทำแล้วดีต่อชีวิตก็ทำอย่าลืมนะคะที่ครูบอกตื่นขึ้นมานึกขึ้นได้ปุ๊บอย่าลืมพนมมือขึ้นอนุโมทนาสาธุในทุกบุญในทุกภบ,บทุกชาติของคนบนโลกใบนี้แล้วอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุรับบุญกับเขาอย่างปิติคุณคะ ทางลักของบุญอันนี้มาจากพระเนาะนะเราไม่ได้พูดเองนะคะเป็นการสะสมหมายถึงว่าบุญสมมุติเปรียบเทียบทําบุญเองก็เหมือนเราหยดเหรียญเอ๋แบงค์ร้อยแบงค์พันอนุโมทนาสาธุกับเขาก็เหมือนหยอดเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบถ้าคุณหยอดเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบไปทุกวันนะคะหยดเหรียญบาทเหรียญสิบหยดไปเรื่อยๆหนึ่ง,ไงไห,หนึ่งหนึ่งเห็นไหมหนึ่งแล้วหยดไปเรื่อยๆวันหนึ่งมันก็เต็ม วันหนึ่งมันก็ปริมาณมากเท่าแบงค์พันแบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์ร้อยถ้าเราไม่ได้หยอดทุกวันล่ะคุณไม่ได้สร้างพระทุกวันคุณไม่ได้ไปทํากระถิ่นทุกวันคุณไม่ได้ทําพระป่าทุกวันคุณไม่ได้ทําบุญที่วัดทุกวันนะคุณแต่การอนุโมทนาสาธุคุณทําทุกวันเพราะฉะนั้นคุณก็เหมือนหยอดคนที่ทําแบบแล้วจิตจิตปิติคือเหรียญสิบคนที่ทำแล้วแบบว่าพอจะแบบนึกขึ้นได้ทำพอชินชินไปอนุโมทนาสาธุเหรียญห้าแต่คนที่ทำทำไปงั้นน่ะครูบอกนะ ไม่มีอะไรมากครูบอกครูก็ทาตามเดี๋ยวครูตกเทรนด์อันวนาศสาทุก็กเหรียญบาทเข้าใจเนาะทีนี้พอสะสมทุกวันเหรียญบาทก็จะเต็มเหมือนกันแต่ก็ได้น้อยเหรียญห้าเต็มก็ได้กลางๆเหรียญสิบเต็มก็ได้เยอะแต่แบงค์เราไม่ได้ทําทุกวันเข้าใจใช่ไหมคะเราไม่ได้ทําทุกวันเพราะฉะนั้นทุกคนคะลองเอาไปคิดดูเป็นในเรื่องของธรรมะที่เราสามารถเอามาจัดสรรสมองของเราได้นะคะโอเคค่ะสําหรับวันดีนะคะครูก็ส่งบุญให้กับคุณทุกคนแล้ว อธุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนด้วยนะคะ